หัวเถิกอยากมัดจุกอะ มัดจุกจะเหมือนน้องน้ำพุไหมอะ มัดจุกจะเหมือนน้องน้ำพุไหมอะ มัดจุก ไม่มีหนังยางไม่มีหนังยาง อะไรติดหัวสำลี น้องน้ำพุ ไม่กล้ามัดจุกอะ มัดไหม มัดโชว์ก่อนจากไหล <laughs> นี่ทุกคนท่านจริงๆอะหนูก็เคยอยากจะแบบ ลาออกจากวงการหน้าม้า แต่ว่าแบบ ทำไม่ค่อยได้อะอะสมมติว่าไม่มีหน้าม้า ไม่มีหน้าม้า ดูโล่งๆอะทุกคน ดูดิ มันโล่งอะ มันดูโล่งๆมาก มาจุกโชว์ Where is my bangs นี่ค่ะหน้าม้า ก็เหลือตรงนี้ไว้ <laughs> เฮ้ยหัวเถิกอะอายคนเราอายคนนะแก ช่วยด้วยเราอายคน ชอบหน้ามาแล้วผมยาว นี่ เราเป็นน้องน้ำพุ น่ารักไหมน้องน้ำพุ อ่ะเรียบร้อยแล้ว โชว์เหม่ง อุ้ยนานแค่ไหนแล้วที่เหม่งนี้มันไม่ได้เจอกับอากาศ นานมากจริงๆอุ้ยมันมัดไม่อยู่อะ มันมัดไม่อยู่อะทุกคน มีแบบกิฟต์ไหม ไม่มีด้วยขี้เกียจเดินอีก ไหนอะมัดจุกดูมัดไงเมื่อกี้อะทำไมทุกคนไม่เห็น ทำไมมันมัดไม่ได้อะยางมันใหญ่เกินไปเหรอ ใช่ไหม พุดเดิ้ล <laughs> มีคนบอกเหมือนพุดเดิ้ลอะ แป๊บหนึ่ง ขอให้พุดเดิ้ลหา น้องพุดเดิ้ลหา หนังยางที่ใช่ แสบตาปะ นี่น้องน้ำพุเป็นน้องน้ำพุ ว่างอะ ไม่มีอะไรทำนั่งมัดจุกให้ดู อุ๊ยมันก็ยังมัดไม่แน่น หัวเถิกอะ